ก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ใกล้จะเสร็จแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้วงกบวงหนึ่งอีกพี่น้อง วงกบแล้วก็ก่อเพิ่ม
เอาบัว
ยังแต่บานใหญ่พี่น้องเอ้ย ปูนยังเหลือสิขึ้น เหลือบ่หลายพี่น้องนี่ ข้างบนนี่ ประมาณสามแถว ก็คือสำเร็จ ทางหัวบ่อนนอนพี่น้อง ยังบ่หลาย ยังบ่หลาย ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ปูนเบิดแล้ว <laughs> ปูนเบิดแล้ว เดี๋ยวไปหาปูนใหม่อยู่ แต่ทางนี้อีก ทางนี้นำ นั่นแหละพี่น้องเอ้ย อิฐก็บ่พอเลย แน่ กินข้าว กินข้าวพี่น้อง ได้หลานมาซอยเป็นกรรมกรพี่น้อง
มาเป็นกรรมกร บ่แม่นเป็น
หลานชาย ลูกของน้องสาวพี่น้อง ลูกสาวลำแก้ว ไปกรุงเทพฯ 7 ปีแล้วนี่นะพี่น้องเอ้ย หากะมานี่
5 ปี
เจ็ด แต่ลุงอยู่นี่ก็ 5 ปีได๋ เฮือนนี่มึงไปก่อนลุงปูเฮือนแต่ว่า เนาะ 6-7 ปีแหละ
เมื่อก่อนโมยไว้ตายกันเขาลง
เออ
ไว้ตาย
กูเคยอยู่ 5 ปี โอ้ย
เออ 5 ปีกว่าแล้วเฮือน
5 ปีกว่า
เด้อพี่น้องกินข้าวนำหลานเด้อพี่น้องเด้อ กับจ้าย่าจ้า
พูดจ้ากับลูก
ยังบ่ได้เมียนะพี่น้องไอ้เนี่ยคนนี้ ยังโสดเลย บ่เอาเมียเลย อีสาวบ่เป็นบ่หลานนี่ก็ได้ เนาะ เอ้ย อย่าย่าดิซะ บ่ได้บ่าวได้ไหม มึงได้
สาวบ่เป็น
มึงได้สิเอาเมียซั่นลูก เอ้ย ได้แนวกินก็ได้ดาดซี้นกับตำบักถั่วพี่น้อง
กินกันเด้อ
นะ
แซ่บบ่
กินนำกันพี่น้อง มีดาดซี้นกับตำบักถั่ว
เฮาก็กินข้าวบ้านนะ กินข้าวบ้านเด้อนี่
หนุ่ม กทม. เพิ่นร่างใหญ่พี่น้อง เพิ่นหุ่นใหญ่ ได้ทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่น คนจะบ่ค่อยอยากเว้าดอกพี่น้องเอ้ย มีแต่ยิ้มกับยิ้ม เจ้าบ่ได้เมียนำหมู่นะ
เอาเช้า
เอาสาวบ่เป็น บ่ไวไฟคือพ่อใหญ่เนาะ อย่าเนาะ ใหญ่นี่เด้เนาะ จะให้ลูกนะไผนะ นั่น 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 เพิ่นมาเบิ่งหน้ากล้องทางนี้ เพิ่นเบิ่งลุง เบิ่งน้าบ่าวเพิ่น ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ได้หลานพอได้มาสมปูนให้กับย่ออิฐให้พี่น้องเอ้ย เริ่มสูงแล้ว ย่อแคร่ย่อหยังพอได้มาก่อให้มันแล้ว ย่านพ้นพี่น้องจักหน่อยเบิดเดือน4เดือน5นี่พ้นมาได้พี่น้อง พ้นก็เป็นตาย้านก็ดอก ยามลมยามหยังนะ นึกคิดถึงตอนมันเอาสังกะสีไปนะพี่น้องโอ้
ยายอยากจะไปแล้วยายอย่างบ่ได้
ยายกับหลานนั่นคานไปลมมาแฮงไปอยู่เฮือนแม่เบาไก่พุ่นแหล้วพี่น้องเอ้ย พอเฮือนแม่เบาไก่เราแล้วเด้เราก่อเราสาบแล้วบ่เนาะ นี่นะลูกหึบ่อยากหึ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 อย่านะสีหยังนั่นน่ะบ่าวกินข้าวไปสีหยังน่ะ นะ ฮะ ตัวก็บ่กินน่ะแม่กินนั่นบ่าวไป ไปกินลูกไป ไปเร็วยะไปให้ไปสบายดีเร็ว สบายดี พ่อแม่ป้าลุงลูกไปไปเร็ว
มาลูก
ไปเร็ว
มาเร็ว มาเร็ว
ไปเร็วไปเร็ว
มาเร็ว
นั่งลงบัดนี่นั่งลงเออนั่งให้ดีเออกินหนึ่งดู
มันถูกจ้า
แซ่บบ่ลูกถูจ้าเร็ว
ถูจ้าก็ลูก
ถูจ้าก่อนลืมเลยบ่จักถูจ้าถูจ้า
ถูจ้า
เพิ่นเป็นตุ่มนี่ตาเป็นตุ่มพี่น้องเอ้ยโอ้ย
จะเป็นอย่างคือตาตุ่มเป็นตุ่ม
เป็นตุ่มนิดหน่อยคิดตอนแรกคิดว่า เหี้ยเข้าตาบ่ยาๆว่ะ ให้ตาเป็นตุ่มน้อยๆแล้ว ก็เฮือนจะสิพาเพิ่นไปเบิ่งก่อน เทื่อก็ได้
กินแล้วลูกกินเบิดแหละ
ไอ้ตัวตาได้ยินข่าวออกมาอยู่นี่
แม่กัปตัน
เด้กินข้าวอยู่นะกินแล้วกินข้าวอยู่มามากัปตันมาบ่าวกัปตันมาลิ้นนำหมู่เพิ่น ก็หมู่คู่เขาเจ้านี่ลูกเมียเพิ่นยังบ่ได้อยู่นี่ <laughs> พี่น้องเอ้ย ยังกำลังเว้านี่นะ
โอ้ยังไฟดึกบักซาลี่ดิมาเลย
ย่าๆคนสวยเพิ่นนี่แหละ กินนิดนึงก็ไป
เอาตันเอาตัน
แม่งเขาน่ะ
เลยกินอากามานี่กินมากระโพด
ดาดซีน ดาดซีนกับมัน ตำถั่ว
ตังกบคือหยิบนี่ หรือว่าตาเขาเหี่ยวอะ
เอาที่
ตายเงี่ยงเนาะ
เอาละพอเลย ไปอยู่แต่อยู่ไทยปังบ่
ฮะ อยู่น้อยปัง
นั่งลูกอายนะ
เมื่อยวะ
หมู่
นั่งได้นอนได้
หมู่รุ่
ลงเบิดสิบลงพาเมียพาลูกลงบุญแล้วนี่
นเดียวกันเลยพี่น้องจนได้ลูกได้เมียล่ะ
สบายดีสบายดีรุ่นอ้ายอยู่ไหนรุ่นอ้ายตุตานไหน
ทางไหน อ้ายจักปี
ห่วยคอยรุ่นอีตองรุ่นอ้ายอีตองอีก
สองปีสองปี
2 ปี2ปี
30แหละนี่นะ
เออ2 ปี
30 ปีแหละ
2ปีเล่นกัน2-3ปี
3 ปีแล้ว
ไปกรุงเทพ7ปีแล้วยังบ่ได้เมียมันก่อนนะ
บริเห็นครับตุตาน7 ปีแหละ
เออ
บอก
เออ แต่ลงเทพแล้วก็บ่เห็นหน้าเลยเด้
แม่น นักเหล้ายาก็บ่กินนะจังบ่มีลูกมีเมียเนาะ เอ๊ะว่า
ก็เห็นตอนลงตอนไปอยู่ที่เมืองน่ะก็เห็นอยู่ ขึ้นมาแล้วก็แล้วเลย
เป็นนำบ่กินเหล้ากินยาบ่ต้นตาลจะบ่ได้เมียผู้สาวจะบ่มัก
เอาเช้าลมเช้าบ่เป็นบ่จัก
เออลมซาบ่เป็นได้
ผู้สาวก็มือน้ำลายไฟนี่แล้วก็ตันเนาะ
มีแต่เว้าเล่น
เดี๋ยวบ่ใจบ่ได้ได้ของมื้อนี้
มีแต่เว้าอ้อแอเขาน่ะ รุ่นนี้บ่ต้องเอาแง่ได้รุ่นนี้
ผู้สาวของมึงนี่บ่ได้นะสิไปเฮ็ดคือโบราณเฮาแต่สมัยก่อนบ่ได้เด้ตานเอ้ย
บ่ได้รุ่นนี้
บ่ทันเขาเจ้าเขาเจ้าฆ่าไปกินเบิดแหละซั่นแหละ คุมื้อนี่
เสือโลด
ตัวเตี้ยตัวเตี้ยคุมื้อนี่
ไปยังอยู่ให้ปังด้วยอยู่บ้าน
อยู่น้อยปังบ้านเมียนอนนะเฮาน่ะ
อ่ะเพื่อนนะ
นอนหน้าตัดฟืนลงเตา
คลอดแล้วเมียน่ะ
ย่างนี่แหละนี่วันที่25นี่แหละวันที่24 25
ได้ลูกแล้ว
จักสิผู้หญิงหรือผู้ชายบ่ได้ไปเอกมึงเลยได้
เอาสิ
บ่ได้เอกบ่
แล้วลูกช้องเหรอบอก โอ้พอลูกช้องอะไรได้แล้ว
บ่ได้ บ่ได้ไปเอกเลยรุ่นเลยวัยรุ่นเลยว่าสิผู้หญิงหรือสิผู้ชาย
ยังเป็นผู้ชายอยู่
บ่ได้ไปเบิ่งเขาเตะบอลบ่
เบิ่งเราค่ำๆนะ
เบิ่ง
ผิว
โอ้ยไปเชียร์สิ
ไปยังเจียวโตเขาเบิ่งอยู่นั่นน่ะ
ไปเชียร์สิเว้าว่ะ
เขาว่าสิมาอยู่ตอนนั้นว่าสิมาเตะนำเขาแล้วเขา
เออ
ให้ทุนนะ
เออ
เอาว่าก็เลยว่าเออ ลองมาเบิ่งว่า แล้วมาค่ากลมันก็เลยบ่ได้มาตอนนั้น
เอามึงน่ะมาแต่กรุงเทพแล้วมาอยู่นี่อีสานนี่
มา ไม่บัน แต่ละมันนี่เลย
เอ
เป็น2 เดือนแล้ว
อ
อยู่โคนก็เต้น
บ้านแม่นี่
บ้านแม่
มาขนมันให้ซอยอลัม
เออ
ทำวิทย์ได้คน
เพิ่นมาจากคนมันในบ้านแม่เพิ่นพี่น้อง
ต่อกัน
จักเดือนน่ะมากวนมันน่ะ
มา2 เดือน
ป๊าโตมาอยู่นี่ประมาณ2 เดือน
ใกล้ๆไหม เอาขี่ย่อยมัน
มาบ่ขามมาเล่นเนาะ
ค่าปลูกมันว่าซั่น
คนมันเขาว่าอันคน
ค่ากลมัน
เออ
มันแล้วเทิงนะฮะมาแล้วแต่
เออ
อาจจะมาเตะบอลเนี่ยนะ มันยืนจุดยกรอบที่ยาโตนะ
ใครตีได้โต๊ะ
บ่ ได้ตกแล้วได้ที่สามบ่
ได้ ได้ที่สาม
บ่ มันนี่
ที่สามก็แบบว่า
มสเอิ้นหินเขาบ่เตะนำ
เนอแม่น
โอ้
บ่
มสเอิ้นหินน่ะเขาบ่เตะนำเขาไปให้แบ่งรางวัลโลดเขาย่าน
เดี๋ยวใครถอยได้เขาซิ่งทีมยัง
ตก
โอ้ตกบ่ตกบ่เกี่ยวมันก็ต้องให้เจ้าให้เฮาเป็นเจ้าภาพก็ต้องเปิ
ใครถอยเขาซิ่งทีมยัง
เขาย่านแต่มสตกเขาย่านที่บ้านเขาตกแล้วมันเนี่ยนะ
ดกว้างเนาะ ก็เปิดกว้างนี่กว้างว่ากันปีหน้าเด้ซั่นน่ะ
ฮะ
ที่เขาถอยซิ่งกับทีมยัง
สลามดำบ้านหลัก35
โอ้
มันจะบักให้โหดนะมานะ
โหดเบิดทีมเสียถอยกับโหดคือกัน
ยอด บ่ เดี๋ยวโหดนี่ว่าแล่นนี่ไวขนาดล้อบอลเก่งขนาดพุ่นน่ะ
เออแม่
ถล่มดีดีออโต้ทีมเสียถอยถล่มเมื่อนั้น1-0
โอ้
บ่
โอ้ดีดีออโต้ก็ได้ปะทะกับทีมเสียถอยคือกันได้
โอ้ บุกกันบุกอีก
โอ้ถล่มเขาเมื่อน่ะ3-1โอ้ดีดีออโต้
อิ่มแหละ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคำ นาโมงเด้อพี่น้องพอเป็นกำลังใจคลิปต่อไปพี่น้องเพิ่นอิ่มแล้ว มื้อนี้บ่าวกัปตันมาลิ้นน้ำพี่น้องเอ้ย
พาลูกพาเมียไปบุญเนินหิน
เพิ่นสิพาเมียไปบุญหิน
อยู่ไปมาขึ้นซะเลย
ว่าอยู่แต่งตัวชิดหล่อๆหน่อยหนึ่ง
เมื่อยเมื่อย
มาฮอดนี้กล่าวคำว่าสบายด
เฮ็ดดูแล้วเมื่อยแล้ว
ีพี่น้อง
ดูแล้วเมื่อยบ่